สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลนะครับก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลบ้างนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับถ้าใครดูนะครับเกมการแข่งขันที่ลิเวอร์พูลครับเปิดบ้านเอาชนะนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้2-1นะครับเมื่อคืนนี้เกมเนี่ยมันก็โหก็ลุ้นเหมือนกันนะครับมันก็มีจุดเปลี่ยนจาก VAR เนาะแล้ววันนี้ประเด็นของ VAR เนี่ยก็มีการถูกพูดถึงนะครับแต่ผมเชื่อว่านะหลายๆคนที่ดูนะครับก็จะประทับใจนะครับดีโก้โจต้านะครับดีโก้โจต้านี่ผมรู้สึกว่า เขาคือ นักเตะที่ควรจะส่งลงสนามทุกนัดเลยนะครับเป็นคนที่ประสานงานกับทุกคนได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะครับโดยเฉพาะการเคลื่อนที่ของเขานะครับซึ่งวันนี้เองเนี่ยก็มีบทวิเคราะห์การเล่นของดีโก้โจต้าด้วยนะครับคล็อปเองนี่ประทับใจมากเลยนะครับส่วนที่คล็อปไม่ค่อยจะ happy เท่าไหร่ก็คือเรื่องของ VAR นะครับและอีกหนึ่งเรื่องราวสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลในวันนี้ก็คือการเสริมทัพนักเตะในเดือนมกราคมนี้นะครับมีข่าวกับใครนะครับถ้าใครดูสรุปข่าวการย้ายทีมเมื่อกี้ที่ผมนำไปนะครับก็จะพอทราบมาบ้างนั่นแหละว่าลิเวอร์พูลกำลังจะยื่นใครนะครับจ่ายเงินแบบไหนด้วยนะ เรามาดูรายละเอียดของข่าวนะครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันช่วงบ่ายวันนี้นะครับ ข่าวที่1นะครับผมเริ่มต้นด้วยการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลนะครับตกเป็นข่าวว่าเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับแล้วก็ได้มีการเจรจาไปแล้วนะครับกับสโมสรชาลเก้04นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับเดอะมิเรอร์รายงานมาว่า โอซานคาบักนะครับกลายเป็นตัวเต็งนะครับเซนเตอร์แบ็กของชาลเก้04เนี่ยจะมาเล่นแทนตำแหน่งของวิเกลฟันไดนั่นเองนะครับตามรายงานนะครับว่าความยอดเยี่ยมของคาบักเนี่ยไม่ต้องสงสัยนะครับการทำผลงานให้กับสโมสรชาลเก้04คาบักวัย 20 ปีนะครับเป็นนักเตะที่มีความรวดเร็วนะครับแล้วก็เชื่อกันว่านะครับคาบักนี่แหละจะเป็นดีลที่เอามาทดแทนฟันไดได้ ทีนี้ผมจะมาพูดเรื่องราวของเงินนะครับที่มีการเจรจากันไปแล้วนะครับ ค่าใช้จ่ายในการเซ็นสัญญากับคาบักก็คือ30ล้านปอนด์นะครับ20ล้านปอนด์นะครับจะเป็นก้อนแรกสำหรับการจ่าย เป็นค่าตัวของคาบักอีก10ล้านปอนด์นะครับก็จะเกิดขึ้นเหมือนกับพวกโบนัสอะไรพวกนี้แหละครับก็สรุปแล้วนะครับค่าตัวของคาบักอยู่ที่30ล้านปอนด์นะครับก็จริงๆแล้วนะครับบทพิสูจน์จริงๆฟาบินโญ่เนี่ย ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเรารู้เนาะว่าฟาบินโญ่เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งของเขาแต่เขาก็ทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ ฉะนั้นการเซ็นสัญญากับโอซานคาบานะครับรอดูเดือนมกราคมนี้นะครับเปิดการเจรจาไปแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ เรียนบูสเตอร์บ้างนะครับอีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญเมื่อคืนนะครับก็คือการลงสนามของเรียนบูสเตอร์นะครับแต่ต้องมาเล่นในแอนฟิลด์แล้วก็มาเล่นให้กับสโมสรที่จะต้องมาแข่งขันกับลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ จริงๆเนี่ยตามรายงานจาก Daily Express นะครับ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยเศร้าเลยครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสนามในค่ำคืนนี้ก็คือคล็อปได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ ผมก็เพิ่งรู้นะว่าคล็อปนะครับ ได้พูดนะครับว่าผมไม่ได้โกหกนะ ว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยได้กองหน้าที่ยอดเยี่ยมและเป็นกองหน้าธรรมชาติไปอยู่ในมือแล้ว ผมยังคิดถึงเรนบูสเตอร์เสมอ ผมไม่อยากจะขายเขาเลยนะครับแต่ เขาจะต้องได้มีโอกาสลงสนามสม่ำเสมอนี่คือเหตุผลของการขาย เขาเป็นผู้เล่นที่เกิดมายิงประตูโดยธรรมชาติและมันก็อยู่ในสายเลือดของเขาในการยิงประตูมันเป็นความฝันนะแต่ว่า ตัวของเรนบูสเตอร์จะต้องเรียนรู้อีกเยอะและยังเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นการเพิ่มพลังงานของเขานั่นเองนะครับเขาจะได้รู้จักช่วงเวลาที่ยากลำบาก ในการที่จะกลายเป็นกองหน้าระดับโลกในอนาคตนะครับคือคล็อปเนี่ย ขายเพราะต้องการให้บูสเตอร์เนี่ยได้ลงสนามนะครับเขาจะกลายเป็นสุดยอดนักเตะในอนาคตคล็อปพูดประมาณนี้เลยว่าเขาไม่อยากขายบูสเตอร์เลยและหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปถึงเรียนบูสเตอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ VAR นะครับผมจะไม่เอ่ยชื่อผู้ตัดสินนะว่ามันผิดพลาดอะไรนะครับแต่ผมจะพูดโดยรวมนะครับว่า เรื่องราวของ VAR ที่เกิดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับเกิดขึ้นทั้งในเกมกับลิเวอร์พูลและเกมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเชลซีนะครับทีนี้เนี่ย เหตุการณ์สำคัญเนี่ย ต่อหน้าต่อตาผู้ตัดสินนะครับการเสียบแต่ว่ามันเป็นการเสียบนอกเขตโทษ พอกรอดู VAR ดูก็เป็นนอกเขตโทษจริงๆครับแต่สถานการณ์ในตอนนั้นเองเนี่ยที่ห้อง VAR นะครับ เขาผมไม่แน่ใจว่าเขาดูหรือเปล่านะแต่ที่แน่เนี่ย สัญญาณส่งมาบอกว่า นั่นคือจุดโทษ ฉะนั้นนะครับผู้ตัดสินอย่างไมค์ดีนนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ยเขาเห็นแล้วนะครับเพียงแต่ว่าห้องส่งอ่ะที่กอ VAR ดูอ่ะ ตัดสินใจให้เป็นจุดโทษฉะนั้นไมค์ดีนก็เลยไม่อยากที่จะ ยังไงอ่ะแก้ไขจุดตรงนี้นะครับเอาตรงๆเลยเนาะผู้ตัดสินก็ไม่อยากจะแย้งกับ VAR หรอกนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ ลูกยิงประตูนะครับลูกหม่งมั้งดิโก้โจต้านะครับผมสนใจแค่เข้าประตูอย่างเดียวนะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศนะครับว่า สื่อต่างประเทศนะครับค่อนข้างที่จะชื่นชมดิโก้โจต้ามากๆนะครับคือการที่เขาเองเนี่ย แน่นอนครับเขาเล่นกับซาดิโอมาเน่เล่นกับฟิมิโน่แล้วก็เล่นกับโมเมซาร่านะครับได้แบบ สบายๆเลยนะครับทีนี้การยิงประตูของโจต้านั้นเนี่ยลูกที่2เนี่ยเป็นลูกที่สุดสำคัญมากเลยในทีที่ 63 นะครับมันเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ทีมชนะเดี๋ยวจะมีสถิติของโจต้านะอันนี้ผมบอกแค่ว่าเขาเนี่ยยอดเยี่ยมมากที่ยิงประตูชัยให้กับลิเวอร์พูลนะครับก็เหมือนกับแจ้งให้ทราบประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ ลูกยิงตีเสมอนะครับก็อารอนแรมสเดลนะครับผมต้องชื่นชมเด็กคนนี้นะโอ้เขาเซฟดีจริงๆนะครับแต่ว่าลูกมงของมาเน่และเซฟได้เนี่ยโดนฟิมิโน่ซ้ำเนี่ยมันก็สุดปัญญาจริงๆนะครับต้องชื่นชมแรมสเดลนะเขาเล่นดีตลอดทั้งเกมเลยนะครับก็ตามนี้นะครับเกมยังมีอีกเยอะนะครับ เรามาต่อกันที่จังหวะ VAR นะครับจังหวะ VAR ของฟาบินโญ่นะครับก็ในสื่อต่างประเทศนะ เขาพยายามที่จะไม่ต้องกอกล้องมากเพราะมันชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่ามันเป็นนอกกรอบเขตโทษเนาะและไม้ดินก็อยู่ตรงนั้นน่ะเขาก็เห็นนะว่ามันอยู่นอกกรอบนะครับแต่ว่ามันขัดแย้งกับ VR ในห้องส่งไงนะครับทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ถกเถียงเนาะว่าฟาบินโญ่อ่ะคือเราชัดเจนอยู่แล้วเนาะมองจากทีวีกล้องอ่ะในห้องส่งนี้เราไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ประมาณนี้นะ ที่ผมพูดตรงส่วนของจุดโทษนี้ก็เพราะว่ามันอยู่นอกเขตและ VR เนี่ยพอตัดสินพลาดปั๊บมันก็ไม่ได้ถูกแก้ไขไงนะครับก็ประมาณนี้นะครับว่ามันมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดิโก้โจต้านะครับเขาใช้คำว่าFab Four นะครับ Fab Four คือเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ย3ประสานแนวรุกมีนะครับแต่คราวนี้เป็น4ประสานแนวรุกแล้วนะครับในสื่อต่างประเทศนะครับได้ออกมายินดีกับดิโก้โจต้านะครับว่าตอนนี้เองเนี่ย ลิเวอร์พูลนะครับมีนักเตะชั้นยอดเพิ่มอีกหนึ่งคนก็คือดิโก้โจต้านะครับการเล่นร่วมกับ3ประสานแนวรุกนะครับมันเนียนตามากเลยนะครับจุดเด่น ในสื่อต่างประเทศพูดไว้นะครับว่าจริงๆแล้วโจต้าเองเนี่ยประสิทธิภาพของเขาเนี่ยยอดเยี่ยมตลอดเวลาเลยครับและต้องชื่นชมเจอร์เก้นคล็อปนะครับที่ชื่อเซ็นสัญญานักเตะอย่างโจต้ามานะครับก็ทำให้นะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลเองเนี่ยผมเชื่อว่านะ ลิเวอร์พูลเนี่ยมีโมเมนตัมที่ดีมีโมเมนตัมที่ดีตรงไหนล่ะ 1 ได้อาริซอนกลับมาแทนอาเรียน 2 โจต้าเนี่ยก็ลงมาเป็น1ส่วน1ในส่วนเติมเติมในตำแหน่งตัวรุกอ่ะคือเอาตรงเลยเนาะกองหลังอย่างฟันไดไม่อยู่อ่ะก็ขอให้ยิงประตูมากๆแล้วเอาชนะไปเลยก็ได้นะครับก็ฟาบินโญ่ก็ทำหน้าที่แทนไปนะครับก็นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งแท็กติกเลยนะที่จะต้องรอฟันไดนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวนะครับเรื่องราวกับเงิน90ล้านปอนด์นะครับเรื่องราวของอาดามา ทราโอเร่นะครับถ้าใครดูในสรุปข่าวก็จะทราบว่ายูเวนตุสเนี่ยถอนสมอไปแล้วนะครับที่จะเซ็นสัญญากับอาดามา ทราโอเร่ทีนี้เนี่ยตามรายงานจากเกาโชเมคาโต้นะครับว่ามีลิเวอร์พูลด้วยนะยังคงสนใจตัวของอาดามา ทราโอเร่นะครับแล้วก็ยังมีสโมสรอื่นๆอีกนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดนะครับ ค่าตัวของอาดามา ทราโอเร่เนี่ยสูงไปถึง90ล้านปอนด์ไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าคงไม่มีใครซื้อนะครับเพราะมันโอเวอร์มากนะครับก็แจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของนักเตะบาดเจ็บนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับโมฮัมเหม็ดคูดัสเนี่ยนักเตะของสโมสรอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับสวมเสื้อหมายเลข20ทีมชาติกาหน้าด้วยเด็กวัย20ปีคนนี้นะครับก็ปรากฏว่าจังหวะที่ปะทะกับฟาบินโญ่เนี่ยปรากฏว่าได้รับบาดเจ็บที่หัวเข่าครับ ได้บาดเจ็บที่หัวเข่าคราวนี้เนี่ยพักยาวเลยนะครับเป็นข่าวร้ายจริงๆสำหรับเด็กวัย20ปีคนนี้นะครับก็ต้องพักยาวการพลาดของฟาบินโญ่ก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าไม่ได้ตั้งใจอะไรนะครับก็ คนที่จะมาแทนที่ตำแหน่งของคูดัสก็คือ ควอนซี่โพมส์นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของฮาวิเอเลียสนะครับฮาวิเอเลียสครับก็ถูกปล่อยให้สโมสรแบล็กเบิร์นโรเวอร์รวมตัวยืมตัวไปนะครับ ยืมไปจนจบฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับทีนี้เนี่ยเอเลียสนะครับนัดแรกก็แผงฤทธิ์เลยครับ ทั้งยิงทั้งแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับการที่ฮาวิเอเลียสเนี่ย ฉายแววอย่างเงี้ยนะครับกลับมาเล่นชุดใหญ่ให้กับลิเวอร์พูลได้สบายเลยนะครับก็ในเกมนะแบล็กเบิร์นชนะไป3-0นะครับก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของฮาวิเอเลียสนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของอีกหนึ่งนักเตะนะครับกับหนึ่งการเสริมทัพนะครับดีลนี้ยากต้องแข่งกับยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปนะครับ สื่อต่างประเทศนะครับ ก็มีนักข่าวอย่างที่ชื่อว่าดันแคนคาสเซิลนะครับ ได้พูดถึงไดโย อูปาเมกาโนนะครับว่าในเกมกับไลซิกเมื่อคืนนี้นะครับไดโยเนี่ยฟอร์มสุดยอดมากนะครับสามารถขึ้นมายิงประตูได้มงได้นะครับซึ่งมันเป็นอะไรที่นักเตะวัย 21 ปีคนนี้ ตำแหน่งกองหลังเนี่ยก็ได้รับการยกย่องนะว่าเก่งที่สุดในโลกแล้วล่ะ วัย 20 ปีนะครับก็ลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวว่าจะดึงเด็กคนนี้แหละมาจับคู่กับฟานไดนะครับก็ฟังหูไว้หูไปก่อนนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอลิสันเบเกอร์กันนะครับเรื่องราวของอลิสันเบเกอร์ในวันนี้ก็คือการกลับมาครับเดิมทีเนี่ยเดือนครึ่ง คราวนี้กลับมาจริงๆนะครับไม่ถึงเดือนนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ดีกับลิเวอร์พูลมากเลยก็ลิเวอร์พูลเนี่ยมีปัญหาเรื่องของผู้รักษาประตูมือ2นะครับอาเดียนยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับแต่การได้อลิสันกลับมาเนี่ยสุดยอดมากนะครับก็อลิสันเองเนี่ยก็แน่นอนครับการที่เขากลับมาเล่นอีกครั้งเนี่ยบาดเจ็บหัวไหล่ตั้งแต่ 15 ตุลาคมนะครับในช่วงของการฝึกซ้อมก็ตอนนี้ comeback แล้วเนี่ยลิเวอร์พูลก็แฟนๆลิเวอร์พูลก็โล่งใจไปตามกันนะครับก็ตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเจอร์เกนคล็อปนะครับคล็อปเองเนี่ยก็แน่นอนครับเขาชื่นชมมาคัสแรดฟอร์ดเอ๊ะเหมือนผมจะเคยพูดไปเรื่องนี้ไปแล้วนะว่า ความมหัศจรรย์ของแรดฟอร์ดเนี่ยไม่ได้อยู่ในเฉพาะในสนามคล็อปบอกนะครับว่าเขายังคงเป็น แสดงให้เห็นถึงความให้ความสำคัญกับการเป็นมนุษย์ของเขาโอ้โหพูดซะแบบแม่ ทางการไปหรือเปล่าเนี่ยนะครับทีนี้บางสิ่งนะครับที่เขาให้กับสังคมเนี่ยคล็อปยกย่องมากเลยว่า คือเขาดีทั้งในสนามและนอกสนามนะครับก็แจ้งว่ามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยยอดเยี่ยมได้รับคำชื่นชมจากเจอร์เกนคล็อปนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดิเอโก้โจต้ากันนะครับมีเป็นประเด็นของโจต้าแล้วนะเรื่องราวของโจต้าวัย 23 ปีนะครับเล่นให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันแล้วก็ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ โจต้าเองเนี่ยยอดเยี่ยมนะครับสำหรับการลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในนัดนี้นะครับ 1. โจต้าเป็นนักเตะที่มีความเร็วและความแข็งแรงในเรื่องบอลของภาคพื้นดินด้วยคุณภาพเขาอยู่ตรงนั้นเลยบอลภาคพื้นดินนะครับแล้วก็มีความเร็ว 2. โจต้าเองในตอนนี้เองเนี่ยถ้าเล่นให้กับทีมชาตินะครับ ทีมชาติโปรตุเกสเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าตัวของโจต้าเองเนี่ยมีส่วนสำคัญกับทีม ในเกมที่เจอกับ ในเกมล่าสุดเนาะโจต้านี่เนาะ ส่งบอลทั้งหมด เปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จนะครับ 81.6% แล้วก็มีการสัมผัสบอลนะครับ off the ball น่ะ 56% นะครับแล้วก็มีทักษะการเลี้ยงลูกแล้วก็ยิงประตูด้วยนะครับก็ถือว่านะโจต้าเนี่ยเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับสโมสรลิเวอร์พูลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของไมก้าริชาร์ดกันนะครับไมก้าริชาร์ดได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่า เขามองว่านักเตะอย่างฟาบินโญ่เนี่ยเล่นตำแหน่งกองหลังนะ มันก็ต้องมีการหลุดกันบ้างเพราะเขาไม่ใช่กองหลังอาชีพไงในขณะเดียวกันเนี่ยตัวของไมก้าริชาร์ดนะครับก็ได้พูดถึง นักเตะอย่างโจโกเมสเหมือนกันนะครับว่าเขาน่าจะช่วยเหลือฟาบินโญ่ได้ดีแหละแต่ว่าคือเอาตรงๆเลยทั้งฟาบินโญ่มาติด ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกับฟันไดนะครับฟันไดมีคนเดียวเลยที่อยู่ระดับท็อปของโลกนะครับก็ประมาณนี้นะอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้นะครับในอนาคตนะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวของดอนฮัจจิสันกันนะครับดอนฮัจจิสันตะลึงเลยเนาะว่าซาดิโอมาเน่เนี่ยเล่นด้วยเท้าซ้ายได้คือเหมือนกับว่าไงอะ เล่น ด้วยเท้าซ้ายแบบคล่องมากอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันเป็นอาชีพของเขาเนาะที่จะต้องทำผลงานให้ดีฉะนั้นการที่ตัวของมาเน่เนี่ยเล่นได้ระดับนี้นะเป็นเรื่องที่ดีกับลิเวอร์พูลนั้นๆทั้งนั้นเลยนะครับทั้งนั้นเลยครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่ เรื่องราวไหนต่อนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออนุญาตไล่ไปตามข่าววันนี้ข่าวเยอะนะครับโชเซ่มูรินโญ่นะครับได้พูดถึงสโมสรลิเวอร์พูลนะครับว่า ถ้าพูดถึงสถานการณ์ในวันนี้นะ ตัวของสโมสรสเปอร์กับลิเวอร์พูลเนี่ยยังคงมีช่องว่างที่ห่างกันเหมือนเดิมนะครับก็การเสริมทัพแต่ละตำแหน่งนะครับเป็นเรื่องที่ต้องชัดเจนด้วยนะครับนักเตะลิเวอร์พูลระดับโลกมีใครบ้างอะถ้าจะมาเปรียบเทียบคุณภาพกับสเปอร์นะ โมฮาเหม็ดซาลาห์ซาดิโอมาเน่โรเบโตฟิมิโน อาริซอนเบเกอร์แล้วก็เวอร์จิลฟานไดอะนับง่ายๆเลย5คนในขณะที่สเปอร์นะครับก็จะมีซอนกับแฮร์รี่เคนแค่นั้นเองนะครับที่เป็นระดับโลกฉะนั้นคุณภาพเลยแตกต่างกันตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเทียโก้คันทาร่ากันนะครับเรื่องราวของคันทาร่าในวันนี้เนี่ยคันทาร่าเนี่ยยังรักษาการบาดเจ็บอยู่นะครับและตัวเขาเองนะครับตัวเขาเองก็มองว่านะ ในอนาคตเนี่ยเขาก็มีโอกาสที่จะอยู่ในระดับเดียวกับสตีเฟนเจอราร์ดและซาบี้อลอนโซได้นะครับแต่ผมเชื่อว่านะเทียโก้นี่คุณเนี่ยระดับโลกอยู่แล้วแหละนะครับก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยนะครับการย้ายมาอยู่ การได้ ยังไงนะแม่อ่านไปก็ลืมไปเนาะการได้นักเตะอย่างคันทาร่ามาร่วมทีมเนี่ยมันเป็นอะไรที่สุด perfect สำหรับลิเวอร์พูลมากๆนะครับรวมถึงเจ้าตัวก็มีความสุขกับลิเวอร์พูลด้วยเช่นกันนะครับก็รอคอยการกลับมาลงสนามอีกครั้งของเทียโก้อาคันทาร่านะครับ เป็นไงบ้างครับสรุปข่าวสโมสรลิเวอร์พูลในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็จัดให้กับแฟนลิเวอร์พูลแล้วนะครับ ชื่นชมเดียโก้โจต้านะครับเมื่อคืนนี้เป็นส่วนสำคัญในการเก็บชัยชนะได้นะครับรวมถึง เรื่องราวภายในสโมสรลิเวอร์พูลการเสริมนักเตะที่จะมาแทนที่ฟันได้2คนก็คือไดโยกับ ใครนะโอซานคาบักนั่นเองนะครับแล้วก็เรื่องราวของสโมสรลิเวอร์พูลในเกมต่อไปเนี่ยก็จะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นะครับก็รอลุ้นกันไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ